poco M4 5G เปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว สเปคอย่างไรมาดูกัน REI StuDiO ช่องที่จะนำข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ จากทั่วทุกแห่งเพื่อให้คุณได้อัปเดตข้อมูลก่อนใคร ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โดย poco M4 5G เปิดตัวทางการนะครับ โดยมือถือรุ่นนี้มากับจุดเด่นคือมือถือ ห้าจี รุ่นประหยัด สเปคของ poco M4 5G นะครับ หน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้าแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ตจะเป็น Dimensity เจ็ดร้อย ห้าจี แรมอยู่มีให้เลือก สอง รุ่นก็คือ สี่จิก และ หกจิก นะครับ รอมก็มี หกสิบสี่ จิก และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก กล้องหลังคู่ กล้องหลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล กล้องเดปความละเอียด สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล การเชื่อมต่อรองได้ทั้ง ห้าจี Dual Band Wi-Fi Dual SIM Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็ เอ็น เอฟ ซี นะครับ มีรูหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรด้วยนะครับ ขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ รองรับการชาร์จไว สิบแปด วัตต์ แถมหัวชาร์จ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ในกล่องด้วย ระบบ Android สิบสอง ครอบด้วย MIUI สิบสาม จาก poco นะครับ สีที่วางจำหน่าย Power Black Cool Blue และ Poco Yellow นะครับ ใน poco M4 5G นะครับ มีทั้งหมด สอง รุ่น แบ่งออกตาม แบ่งออกตามหน่วยความจำโดยรุ่น สี่จิก บวก หกสิบสี่ จิก มีราคาอยู่ที่ สองร้อยสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท และรุ่น หก จิก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก ราคาอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า ยูโร ประมาณ เก้าพัน บาทนะครับ แต่แต่แต่ราคาที่เปิดตัวเป็นฝั่งยุโรปนะครับ จึงมีราคาแพงกว่าในฝั่งบ้านเราแน่นอน เชื่อได้เลยว่าเมื่อเปิดตัวในราคาในประเทศไทยแล้ว ราคาจะถูกลงและเป็นมิตรมากๆ ส่วนจะเข้ามาทำตลาดในไทยเมื่อไหร่นั้น เดี๋ยวเรามารอติดตามด้วยกันอีกครั้งนะครับ